สวัสดีครับ มาพบพ้อผมนะครับ ผู้บ่าวยโสพี่น้อง มื้อนี้กิจวัตรยามเช้านะครับ สิพามาใส่ปุ๋ยต้นไม้แล้วก็ใส่ดินต้นไม้ครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าใส่ดินอีหยังแหน่ ใส่ปุ๋ยอีหยัง ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าต้นอีหยัง จั่งซี้เลย งาม ไม้กระแสครับผม ไปเบิ่งกันเลย ไป มื้อนี้ก็สิพามาเติมดินครับ เติมดินให้เพิ่นนะครับ เติมดินให้เพิ่น เดี๋ยวขออนุญาตใส่มือเลยเด้อครับ ใส่มือเลยนะครับ เติมดินก่อนนะครับ เติมดินให้เพิ่นพี่น้อง เติมแร่ธาตุนะครับ เติมแร่ธาตุให้เพิ่นก่อน ใส่ไปเลยครับ กะส่วนหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้อง ใส่ปุ๋ยออสโมโคตไปแล้ว ตัวนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยออสโมโคตไปแล้ว เดี๋ยวจะใส่ปิดข้างบนอีกรอบหนึ่งนะครับ บำรุงใบพี่น้องนะครับ ไม้ใบนะครับ ใส่บำรุงใบนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่งามครับ ลายงาม โชว์กันจักหน่อยนะครับ โชว์สักหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นยอดแตกใหม่นะครับ นี่ยอดตัวนี้นะครับ แตกใหม่ สีด่างๆ จักหน่อยนะครับ สีเหลือง ต่อไปเดี๋ยวใส่ปุ๋ยออสโมโคตครับ ออสโมโคตตัวนี้โรยหน้า โรยหน้าอีกรอบหนึ่ง สวยๆ งามๆ มา เดี๋ยวพามาเบิ่งพี่น้อง พาเบิ่งใกล้ๆ นี่พี่น้อง ใส่แล้ว อุ้ย ใบ นี่ ใบไม้ ตัวนี้จะเป็นใบไม้เด้อพี่น้องนี่ ขออนุญาตมือเปื้อน <laughs> นะครับ นี่ใบไม้ เป็นหลอดนะครับ ข้างล่างนี่พี่น้อง ใส่ปุ๋ยออสโมโคต หน่อเพิ่นก็สิออกนะครับ ใบนี่ก็สิด่างจักหน่อยนี่ครับ ใบด่าง เป็นปุ๋ยออสโมโคตเด้อพี่น้อง ปุ๋ยบำรุงใบนะครับ นี่ ดูฟอร์มนะครับ เบิ่งฟอร์มเพิ่นพี่น้อง โอ้ย ฟอร์มอย่างงามเลยนะครับ บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ เป็นบอนหูช้างด่างเหลืองเด้อพี่น้องนี่ เป็นลายนะครับ เป็นไม้นะครับ ชมสวยงามนะครับ เป็นไม้ใบพี่น้อง เป็นไม้ใบนะครับ แต่ละใบนะครับ ครับ หน่อหนึ่ง หนึ่งหน่อ สองหน่อนะครับ สามหน่อกำลังขึ้นออกมานะครับ นะครับ เป็นรายได้ได้เบิดเด้อพี่น้องนี่นะครับ เป็นบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ เอา พาพี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้อง มาใส่ดินนะครับ ใส่ดินเพิ่มธาตุสารอาหารให้เพิ่น แล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ นะครับ อยู่ได้ 6 เดือนเลยพี่น้อง ปุ๋ยออสโมโคสอยู่ได้ 6 เดือน นี่เม็ดสีเหลืองๆ นี่นะครับ อยู่ได้ 6 เดือนนะครับ เอา กะสิพาพี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละครับ ตอนเช้าๆ กิจวัตรประจำวันเด้อของผู้บ่าวยโสนะครับ ก็มีโอกาสก็มาเฮ็ดเบิ่งแล้วก็จิบกาแฟนะครับ เฮ็ดแล้วก็จิบกาแฟไปนำคือเก่านี่พี่น้องนะครับ กาแฟดำ เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้องนะครับ ก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผู้บ่าวยโสนำแหน่เด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับผม สวัสดีครับ